สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราจะมาแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับเกม Starseed Asnia Trigger นะครับ ตอนนี้นะครับเกม Starseed Asnia Trigger เนี่ยเขาก็เตรียมที่จะเปิดให้บริการในเซิร์ฟ เอส ซี เอ แล้วนะครับ แล้วก็เข้า store ไทยด้วยนะ โดยที่ในตัวเกมนะครับจะมีภาษาไทยมาด้วยนะครับโอ้เกมนี้ผมเคยเล่นอยู่ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ถือว่าภาพสวยแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยแบบโอ้โหน่ารักมากนะครับอ่าลักษณะเกมนี้นะครับมันจะเป็นเกมแนว Idle RPG นะครับ สะสมตัวละครสาวๆที่อ่าในตัวเกมเนี่ยเขาจะเรียกว่า Proxyan นะครับเออซึ่งจะเป็นเหมือนคล้ายๆน้องๆนักเรียนนะครับอ่าแล้วก็ต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดนะครับผมอ่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้สวยงามน่ารักนะแล้วก็เพลงในเกมนะครับเพราะมากนะครับทั้งเพลงตอนเล่นนะครับหรือว่าเพลงตอน login อะไรแบบนี้นะโอ้โหเพลงเพราะจริงๆเกมนี้นะครับใครที่เคยไปลองเล่นในเกาหลีเนี่ยน่าจะชอบเลยนะแล้วก็ตัวเกมนะครับถือว่า มันจะมีระบบที่แบบแจกนะครับไอ้พวกตั๋วสุ่มอะนะเป็นตั๋วฟรีแล้วก็รวมถึงตั๋วที่จะมาเปิดตู้ Pick Up Limited อยู่เรื่อยๆนะครับโอ้ถือว่าเยอะมากๆเลยแหละนะครับสายฟรีถือว่าอยู่ได้เลยนี่แต่ว่าช่วงแรกเนี่ยคนที่เติมเยอะมันอาจจะได้เปรียบไปได้เร็วกว่านะเพราะว่าลักษณะเกมจะเป็นแนวแบบ idle นะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงมีตัวแจกเยอะมากนะครับนะดูภาพตัวละครดีแต่ละคนหืมน่ารักทั้งนั้นนะครับ สำหรับเกม Starseed Asnia Trigger นะครับเป็นเกมจากค่าย คอม ทู Us นะครับโอ้โหชื่อเสียงนี่แบบไว้ใจได้เปิดยาวนานแน่นอนนะครับอ่ะตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับของเกม Starseed Asnia Trigger นั่นเองนะครับก็สามารถเข้ามาลงทะเบียนได้ที่อ่าตัวเว็บ starseed dot com to us dot com นะครับ นะมันจะมีลงทะเบียนล่วงหน้าได้นะครับสามารถไปลงที่หน้า Play Store ก็ได้นะครับหรือว่า Apple Store ก็ได้แล้วก็มีแบบ ใช้เบอร์โทรศัพท์ลงทะเบียนด้วยนะ <laughs> มีลุ้นรางวัล iPad Pro กับอะไรนี้ด้วยแผ่นรองเมาส์นะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะยากนิดนึง นะครับเพราะว่าต้องกรอกข้อมูลข้อมูลเพิ่มนะแล้วก็ อันนี้จะเป็นของรางวัลสำหรับ ช่วงลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ นะก็จะมีของแจกอยู่ด้วยกันเจ็ดวันนะครับวันแรกเนี่ยได้เป็น Star Bit นะหรือว่าเป็นเพชรในเกมนั่นเองนะครับที่จะเอาไว้สุ่มกาชาตู้เหล่าสาวๆ Proxyan นะครับแล้วก็วันที่สองจะได้บัตรเลือกนะครับสายโจมตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับมันจะเป็นลูกดาบนะสายโจมตีนะแล้วก็ อ่าวันที่สามนะครับจะเป็นบัตรเลือกสายซุ่มยิง เอส เอส อาร์ นะครับคือเกมนี้ตัวละครเยอะมากแล้วก็มันจะแบ่งเป็นธาตุเป็นสีนะครับจะมีสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวแล้วก็รู้สึกจะสีเหลืองมั้งเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัว game อีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็วันที่สี่นะครับจะได้บัตรเลือกตัวสายป้องกันนะครับเป็นตัวโล่เนะระดับ เอส เอส อาร์ นะครับแล้วก็วันที่ห้านะครับจะได้เป็นตัวสาย support เป็นลูกคาถาเป็นตัวเวทนะครับระดับ เอส เอส อาร์ ส่วนมากพวกนี้จะเป็นตัว heal หรือไม่ก็เป็นตัว buff นะสายนี้นะครับแล้วก็วันที่หกนะครับได้บัตรเลือก plug-in เอส เอส อาร์ plug-in เนี่ยมันจะเป็นตัวเสริมพลังแล้วก็เป็นฉากหลังที่เราเอามาลงได้นะที่หน้า launcher ของเกมนะครับแล้วก็วันที่เจ็ดเนี่ยจะได้ตั๋วเลือก ตัวเกณฑ์ Proxyan เอส เอส อาร์ ก็น่าจะเป็นตั๋วแบบการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวนะครับนี่ถือว่าเยอะแต่บอกเลยว่า เล่นจริงๆใน game อ่ะมีแจกเยอะกว่านี้อีกนะเดี๋ยวผมพาให้เข้าไปดูในเซิร์ฟเกาหลีที่ผมเคยไปเล่นนะแล้วก็คือเล่นตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนเมษาแล้วก็เล่นไปประมาณ สามสี่ เดือนนะครับแล้วก็หยุดเล่นไปแต่ว่าตั๋วกาชานี่มีแบบ เจ็ดแปดร้อย ใบเลยมั้ง คือเขาแจกมาเยอะมากนะครับ อ่ะตรงนี้จะเป็นข้อมูลนะถ้าเราเข้ามาดูในเว็บนะครับก็จะมีข้อมูลคร่าวๆนะครับ ตัวละครหลายตัวเลยแองเจลิก้า ไอ ดี นะครับ แล้วก็ เบเลเบต้านะครับ แพทริเชียแพทริเชียนี่รู้สึกว่าตอนเซิร์ฟเกาหลีจะเป็น อาตู้กาชา pick up ตัวแรกนะครับมันจะมาคู่กับน็อกเกมเมอร์จำชื่อไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เซียกับยูนะยูนะนี่ก็เป็นตัวที่แบบโหดมากนะครับ มีเฟ เลฮาวเลฮาวนี่จะเป็นตัวธาตุแสง นะครับมีเฟรย่า ลีเลียน อักเฟดนะครับเซราพุนซ่า อิตัสอิตัสนี่ตอนหลังมาทีหลังมารู้สึกนะแล้วก็ มีอาร์นะครับกับสโนพริว ส่วนไอเรนนี่จะเป็นตัวแจกตอนต้นนะครับ เอาล่ะเราพามาดูเซิร์ฟเกาหลีคร่าวๆนะครับอันนี้จะเป็น ไอ ดี ที่ผมเคยเล่นไว้ตั้งแต่ช่วงเมษายนนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นหน้าพวกแบบแจกของรางวัลนะครับมันจะมีแจกของรางวัลที่เป็นอ่าตัวแจกยี่สิบแปดวันนะครับก็คือแจกทุกวันนั่นแหละนะจะมีพวกตั๋วกาชานะครับสีม่วงนี่แล้วก็อันนี้รู้สึกจะเป็นตั๋วสุ่ม plug-in นะครับแล้วก็จะมีพวกของแจกตอนช่วงที่เป็นอ่าอีเวนต์ตู้กาชา Proxy ตัวใหม่นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ของเซิร์ฟ เกาหลีเนอะแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกนะครับ login เจ็ดวันอะไรแบบนี้ เยอะนะครับ กิจกรรมเกมนี้ก็ค่อนข้างเยอะด้วยอันนี้เป็นกิจกรรมบิงโกนะก็คือ ต้องเล่นแล้วก็มาสุ่มของก็จะมีตั๋วกาชาแจกเหมือนกันนะครับถือว่าสายฟรีอ่ะอยู่ได้เลยเกมนี้นะครับบอกเลย นะเพราะว่าอันนี้ของผมเล่นเกาหลีก็ไม่ได้เติมเงินเดี๋ยวให้ดูว่าตั๋วกาชาเยอะขนาดไหน <laughs> นี่ขนาดแบบเล่นแล้วก็ตอนหลังๆไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ นี่ตรงนี้นะครับคือตั๋วกาชา นะ ตั๋วธรรมดาเนี่ย มีเก้าร้อยเก้าสิบแปดนะ <laughs> ยังเยอะเลยนะเขาแจกมาเยอะนะครับแล้วก็อ่าตั๋วที่เป็น ตั๋ว limited นะครับตู้ pick up นะนี่มีอยู่แปดสิบเก้าใบนี่ขนาดไม่ค่อยมา login มัน สามสี่ เดือนแล้วนะนี่ของเก่านะยังมีแบบเยอะมากนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตั๋ว อ่าตัว plug-in นะครับอืมซึ่งมันจะได้เป็นรูป ด้านหลังของตัวละครแต่ละตัวนะครับ ก็สำหรับ plug-in ที่ผมบอกไปนะครับที่สุ่มเมื่อกี้นะมันสามารถเอามา
では行ってみよう。
อัพพลังให้กับตัวละครได้นะครับเนี่ยเราก็ต้องใส่ plug-in ที่ตรงกับตัวละครนะ แต่ละตัวนะครับเนี่ยตัวละครเยอะมากเกมนี้นะครับแล้วก็ตัว plug-in นะครับสามารถเอามาเซตนะครับ นะ ข้างหลังเพื่อเป็นตัว background ให้กับ หน้า launcher ของเราได้นะครับนี่แต่ละตัวละครนะสามารถเซตได้ นะครับ ปึ๊บเดี๋ยวกดเปลี่ยนก่อน ชึบ เห็นไหม สวยงามนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปของรางวัลมันไม่ได้มีแค่นั้นนะใน shop นะครับอ่าเราสามารถ มาซื้อตัวนี้ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่า จะอยู่อันล่างๆอ่ะตัวนี้นะครับเวลาเราสุ่มกาชาไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไอ้ตัว สีม่วงๆนี่มานะครับซึ่งมันจะเอามากับสีสีเงินด้วยนะครับมันจะเอามาแลกตัวละครได้นะครับ คือมันจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยทุกวันนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงมันจะ reset ทีหนึ่งนะตัวละครก็อย่างเงี้ยเราสามารถเก็บได้จนเต็มนะครับแต่ว่าตัวละครเกมนี้มันจะต้องทำการอัพค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือมันจะเริ่มจากตอนแรกเป็น
では行ってみよう。
เอส เอส อาร์ ใช่ไหมแล้วมันจะต้องกินกันเองเพื่อให้ขึ้นเป็น เอส เอส อาร์ หนึ่งนะครับแล้วก็ขยับไปอีกเป็น ยู อาร์ แล้วก็เป็น เอ็ม อาร์ แล้วก็ แอล อาร์ แล้วก็สูงสุดเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะเพราะว่าเกาหลีมัน patch มายาวแล้วนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้นะครับอันนี้คือขนาดสายฟรีแล้วไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะยังเป็นตัวละครระดับ แอล อาร์ แล้วเลยใช่ป่ะแล้วก็ คือตรงนี้มันจะปลดล็อกเลเวลนะครับแล้วเนี่ยตัวกาชาผมก็เหลือแบบมหาศาลนะครับจริงๆคือถ้าเราเล่นเรื่อยๆเนี่ยเราสามารถซื้อตัวละครได้เรื่อยๆด้วยนะครับอืมบอกได้เลยว่าสายฟรีอยู่ได้สบายนะครับอ่ะก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ได้นะครับมีการคาดการณ์ว่าเกมจะเปิดช่วงเดือนตุลานะแต่ว่ายังไม่มีกำหนดแจ้งออกมาแบบชัดเจนนะครับอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับโหนี่ได้ของอะไรเนี่ยตัวกระชายยี่สิบห้าแล้วเยอะมาก ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ